มันจะมีไข่อยู่ใบหนึ่งอยู่ข้างใน เออแล้วไข่ใบหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยมันจะต้องผ่าสองแผล พอผ่าสองแผลปุ๊บราคามันจะแพงขึ้น เออว่าไข่ใบเดียวอ่ะมันก็ถูกกว่าไง
จุ๊บ พี่นึกว่ากลับบ้านไปแล้วเนี่ย
ยังค่ะออกไปทำธุระมาเลยยังไม่ได้กลับค่ะ
ดีเลยเดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกัน
ได้ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ทางเดียวกันเหรอคะ
ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ ไม่เหมือนพี่ต้องกลับบ้านคนเดียวทุกวันเลย อืมก็เงี้ยเนาะบ้านแบบบ้านอยู่ไกลอ่ะ
ค่ะ
อืม เหลือกันแค่เนี้ยกลับบ้านกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
ก็อืมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืมก็ว่าอะไรเนอะ ประชุมที่เย็นเชียว
อืม
โอ้ยใหญ่
โทษที นัดกะทันหันไปหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่กี่คนเนี่ย
อืม ถ้ารวมครูใหญ่ด้วยก็ทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
จะมีใครมาเพิ่มอีกไหมเนี่ย
อืมหนูว่าไม่น่ามีแล้วค่ะ แต่ให้หนูโทรตามไหมคะ
ผมว่าไม่ต้องแล้วเสียเวลาเปล่า อ่าเราว่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เชิญครูศินีแจกแจงรายละเอียดได้เลยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่รู้กันว่า ใกล้จะถึงงานวันเด็กแล้ว ทางครูใหญ่กับฉันก็เลยปรึกษากันว่าเราจะหารางวัลพิเศษมามอบให้กับเด็กกันนะ รางวัลที่ว่านี้ ก็คือรางวัลเด็กดีประจำโรงเรียน เป็นรางวัลที่เราจะมอบให้เฉพาะเด็กที่ดีที่สุดในโรงเรียนเท่านั้น และก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆได้ด้วย
ก่อนอื่นผมขอถามทุกคนก่อนแล้วกัน ว่าทุกคนเห็นด้วยไหมกับรางวัลนี้ที่จะมอบให้กับเด็ก
หนูโอเคนะคะ ก็ดูเป็นรางวัลที่เป็นประโยชน์กับตัวเด็กดีค่ะ
หนูก็เห็นด้วยค่ะ
ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ
ถ้างั้นถือว่าทุกคนโอเค เห็นดีเห็นงามด้วยกันนะ ขอเชิญครูสนิทต่อได้เลยครับ
ต่อนะ โดยรางวัลนี้พวกเราในห้องก็จะเป็นคนช่วยกันคัดเลือก ว่าเด็กคนไหนจะเป็นเด็กที่ดีที่สุดในโรงเรียน ก็อย่างที่ว่าเรื่องคุณสมบัติก็ต้องดูให้เหมาะสมกับรางวัลนี้ ถ้าใครมีเด็กคนไหนที่คิดว่าเหมาะสมก็เชิญเสนอชื่อมาได้เลย แล้วเรามาคัดเลือกกันอีกทีหนึ่ง
อืม เอ่อ แล้วอาจารย์ท่านอื่นๆที่ไม่ได้เข้าประชุมวันนี้ล่ะคะ
อืมไม่เป็นไรหรอกคุณลิน ยังไงก็ถือว่าพวกเราเป็นตัวแทนของเขาก็แล้วกัน
อ๋อ ค่ะ
มีใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าไม่มีใครมีความเห็นเพิ่มเติม ผมว่าเรามาเริ่มเสนอรายชื่อกันเลยดีกว่านะ เชิญครูศินีได้เลยครับ
ถ้าไม่มีใครเสนออะไรเพิ่มเติม ฉันก็ขอใช้สิทธิ์เป็นคนแรกกันละกัน ขอเสนอชื่อ อำนาจชั้นป ห้า ด้วยเหตุผลที่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อำนาจเป็นเด็กที่โรงเรียนเราภาคภูมิใจแค่ไหน ไม่ว่าจะส่งไปแข่งขันตอบคำถาม หรือว่าสอบแข่งขันที่อื่น ก็ได้อันดับต้นๆมาตลอด ยิ่งผลการเรียนยังไม่ต้องพูดถึง เพราะถือว่าเป็นต้นแบบให้กับเด็กอื่นทุกเทอม เรียกได้ว่าอำนาจมีคุณสมบัติครบถ้วน ในโรงเรียนนี้ฉันก็ไม่เห็นมีใครเหมาะสมกับรางวัลนี้เท่ากับเขา
ดิฉันเห็นด้วยกับรองครูใหญ่ค่ะ ขอเสนออำนาจเหมือนกันค่ะ
ขออนุญาตค่ะ แต่หนูเห็นว่ามีอีกคนหนึ่งที่ดูสูสีกับอำนาจนะคะ หนูขอเสนออาทิตย์ชั้นป หก ค่ะ เหตุผลที่หนูเห็นว่าสองคนนี้สูสีกันก็เพราะว่า ข้อหนึ่งค่ะ อาทิตย์นี่เขาเป็นนักกีฬาของโรงเรียน แล้วก็เป็นนักกีฬาประจำเขตด้วย ข้อสองค่ะ เหรียญทองเหรียญทองแกก็ไปวิ่งคว้ามาให้โรงเรียนตลอดเหมือนกัน และสามค่ะ ภายในโรงเรียนอาทิตย์ก็เป็นที่รู้จักไม่แพ้กับอำนาจเหมือนกัน โดยรวมแล้วหนูว่าอาทิตย์ก็เหมาะสำหรับรางวัลนี้เหมือนกันนะคะ
เอ่อ งั้นหนูขอเสนอบ้างนะคะ หนูขอเสนอประชาชั้นป หก ค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าประชาเนี่ยแกไม่ใช่เด็กที่โดดเด่นอะไรในโรงเรียน ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับอำนาจแล้วก็อาทิตย์เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าแกก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะคะ อย่างเรื่องของความกตัญญูแล้วก็ความมีน้ำใจ คือทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่าฐานะทางบ้านของแกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แกก็เลยจำเป็นที่ต้องขยันมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ ทั้งต้องแบ่งเวลาให้กับเรื่องเรียน แล้วก็ต้องช่วยที่บ้านทำงานด้วย แต่แกก็ทำได้ดีนะคะ เกรดแกก็ไม่ได้ตกอะไร แถมเวลาที่โรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมอะไร แกก็จะคอยอยู่ช่วยตลอด เรียกได้ว่าแกก็เป็นนักกิจกรรมคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ก็เถอะ จะว่าไปเนี่ย หนูคิดว่าแกก็น่าจะเข้าข่ายเด็กที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเหมือนกันนะคะ
แต่ฉันว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนหรือกีฬาประชาก็ดูไม่มีอะไรเด่นสักอย่าง
เอ่อ แต่ส่วนตัวหนูหนูมองว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่มอบให้กับเด็กดีไม่ใช่เหรอคะ ไอ้เรื่องที่ว่าเรียนเก่งหรือกีฬาเก่งเนี่ยหนูว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับรางวัลนี้เท่าไหร่นะคะ
ครับผมเห็นด้วยกับคุณนรินทร์นะครับที่ว่าเด็กเรียนเก่งกีฬาเด่น มันไม่เห็นเกี่ยวกับรางวัลเด็กดีเลย นะครับหรือครูใหญ่คิดว่าไงครับ
อืมถ้าถามผมนะ ผมก็ เห็นว่าเป็นเหตุผลที่ดีและฟังขึ้น สำหรับในกรณีนี้เนี่ยประชาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมาะสมกับรางวัลนี้เช่นกัน
แต่ครูใหญ่คะ ถ้ามองในกรณีเด็กที่ได้รางวัลนี้จะต้องไปเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กคนอื่นๆด้วยเนี่ย ดิฉันก็มองว่าการเรียนและการกีฬาก็สำคัญนะคะ เพราะทั้งสองด้านนี้เป็นด้านที่เด่น เด็กๆมองเห็นได้ชัดแล้วก็เอาเป็นแบบอย่างได้ง่ายอะค่ะ
ใช่ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับรองผู้ใหญ่ค่ะ
แต่สำหรับหนูหนูมองว่าความมีน้ำใจแล้วก็ความกตัญญูเนี่ยมันก็สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเด็กคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ
อืมคือฉันเชื่อว่าไอ้เรื่องความกตัญญูความมีน้ำใจเนี่ย มันก็มีอยู่ในตัวเด็กทุกคนในโรงเรียนนี้อยู่แล้วเพราะทางโรงเรียนเราเนี่ยปลูกฝังเรื่องคุณธรรมเป็นพื้นฐาน มาโดยตลอด จริงอยู่ ที่ประชาเป็นเด็กที่มีน้ำใจแล้วก็มีความกตัญญู ซึ่งฉันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ทางด้านส่วนตัวฉันเนี่ยฉันก็ยังมองเรื่องการเรียนและกีฬา ในกรณีนี้มันก็ดูเด่นเด่นและสำคัญกว่าอยู่ดีจริงไหมครูสมร
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ยังไม่ลืมเด็กหนู
เออแต่หนู
เดี๋ยวก่อนสิคะครูลิน ขอฉันพูดบ้าง ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย คือหนูก็มีของหนูมาขายไง อาทิตย์นี่เขามีความชัดเจนตรงที่เรียนไม่เก่งแต่ว่ากีฬาเขาเก่ง อย่างการวิ่งเนี่ยค่ะเขาสามารถไปวิ่งเอาชนะคู่แข่งคนอื่นๆได้ เพราะเขามีความมุมานะขยันฝึกซ้อมมากกว่าคนอื่นเขา และมันก็เป็นผลพวงทำให้เขาอ่ะไม่ต้องสอบเข้าโรงเรียนเหมือนคนอื่น เพราะเขามีโควต้าสำหรับนักกีฬาอยู่แล้ว ซึ่งพอดูจากตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กคนอื่นๆได้ว่าถึงแม้ว่าการเรียนจะไม่เก่งแต่ถ้ากีฬาเก่ง มันก็เอาตัวรอดได้เหมือนกันนะ
โอเค อย่างนั้นเรามาสรุปแล้วกันว่าตอนนี้มีเด็กถูกเสนอชื่อมาสามคนแล้วนะ ก็มีอำนาจชั้นป ห้า อาทิตย์ประชาชั้นป หก เออ แล้วคุณจรัญมี เด็กในใจที่จะเสนอเพิ่มเติมไหม
อ๋อไม่ไม่มีครับก็แค่สามคนนี่ก็คงจะพอแล้ว
อืม ถ้าไม่มีใครเสนอเพิ่มเติมผมก็ว่าเรามาเริ่มมาต่อแล้วกัน เชิญคุณนงครับ
ดิฉันขอตัดรายชื่อนายอาทิตย์ออกค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะคุณนง
เมื่อปีที่แล้วฉันจำได้ว่านายอาทิตย์ลอกการบ้านมาส่งฉันนะ
แม่ก็แค่ลอกการบ้านเองไม่เห็นต้องตัดออกเลยนี่คะ
ต้องตัดออกถูกแล้วขืนให้เด็กที่เคยทุจริตได้รับรางวัลนี้ไปก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กคนอื่นไปหมดสิ
แหมแต่มันก็เป็นเรื่องของปีที่แล้ว ไม่เห็นต้องตัดออกเลยนี่คะ
คืออย่างนี้ครูดวงสมร มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะว่าปีที่แล้วหรือปีนี้ คนที่เคยทำผิดก็คือคนที่เคยทำผิด และยิ่งมองถึงการที่จะต้องเอาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นด้วยแล้ว เรื่องการลอกการบ้านก็เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากกว่าที่เธอจะมองว่าเป็นเรื่องแค่นี้จริงไหม
แต่หนูว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความเป็นธรรม มีใครไม่เห็นด้วยไหมที่เราจะตัดสิทธิ์นายอาทิตย์ออก งั้นสรุปว่าพวกเราตกลงร่วมกันที่จะตัดสิทธิ์นายอาทิตย์นะ ฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือเด็กเพียงสองคนคืออำนาจกับประชา ทางประชามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
เอ่อคืออย่างนี้ค่ะ หนูเข้าใจว่าอำนาจกับอาทิตย์เนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็น่าจะเป็นที่ยอมรับได้ง่าย แต่ถ้าในเมื่อรางวัลนี้เนี่ยถามถึงเรื่องการเป็นคนดี หนูคิดว่าเอ่อความสามารถที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณธรรมในตัวเด็กอะค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูคิดว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็น่าจะเอาไปพิจารณาเหมือนกันนะคะ คือว่าอำนาจเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็เป็นดาวเด่นของโรงเรียนมาตลอดถูกไหมคะ รางวัลต่างๆของโรงเรียนเนี่ยจะว่าไปแกก็คว้าไปหมดแล้วล่ะค่ะ ผิดจากประชาเลยนะคะที่จะเรียนจบอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเคยได้รางวัลอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า หนูว่าเราคงไม่อยากที่ใจร้ายกับแกนักใช่ไหมคะ อีกอย่างรางวัลนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่รางวัลที่ใหญ่โตอะไร หนูเลยอยากจะเสนอว่าเราน่าจะแบ่งรางวัลนี้ให้กับประชาบ้างนะคะ
เธอพูดเองไม่ใช่เหรอว่ารางวัลนี้คือรางวัลเด็กดีของโรงเรียน ถึงแม้จะเป็นรางวัลเล็กก็เถอะ มันก็ไม่เกี่ยวว่าใครเคยได้รางวัลมามากหรือไม่เคยได้เลยอย่าลืม ว่าเรากำลังมาหาเด็กดีที่สุดของโรงเรียนไม่ใช่มาหาเด็กที่น่าสงสารที่สุดของโรงเรียนซะหน่อย
เออแต่ แต่ถ้าประชาได้รางวัลนี้ไปอ่ะมันจะเป็นกำลังใจต่อตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเขาอย่างมากเลยนะคะ คืออย่างน้อยเนี่ยประชาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็สนับสนุนเขาด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีต่อทั้งตัวเด็กแล้วก็ต่อทั้งโรงเรียนของเราด้วยไม่ใช่เหรอคะ
แต่ฉันก็ยังมองว่า มันไม่เกี่ยวกันนะแม้ว่าเหตุผลของเธอจะฟังดูขึ้นก็เถอะแต่อย่าลืมนะว่าเรื่องนี้มันคนละประเด็นกัน
เออผมขอพูดหน่อยนะครับ ผมเห็นด้วยกับ รองครูใหญ่ ที่ว่ามันคนละประเด็นกัน แต่ผมก็เห็นด้วยกับครูลินเหมือนกันนะครับ ที่ว่ารางวัลเนี้ยมีผลต่อประชาเขาอย่างมาก ผมคิดว่าเรื่องที่ครูลินพูดมาเนี่ย มันก็สมควรจะนำมาพิจารณาเหมือนกันนะครับ
อ้าวว่าไงครูนง
ถ้าทุกคนมองว่าเรื่องนี้มันเกี่ยว เรื่องที่ดิฉันจะพูดมันก็ต้องเกี่ยวด้วยเหมือนกัน ทุกคนคงจำคุณพ่อคุณแม่ของอำนาจได้ใช่ไหม
คุณสิทธิ์กับคุณรัฐทำไมหรือครับคุณนง
ใช่ ทุกคนต้องจำคุณสิทธิ์กับคุณรัฐได้อยู่แล้ว ก็เพราะทุกครั้งที่โรงเรียนของเราจัดงาน ท่านทั้งสองก็จะให้ความช่วยเหลือเราอยู่ตลอด
เอ่อ อันนี้หนูขอค้านค่ะ คือหนูว่าเรื่องมันเริ่มจะไปไกลกันใหญ่แล้วค่ะ หนูไม่เห็นว่าเรื่องที่คุณนงพูดเนี่ยจะเกี่ยวอะไรกับรางวัลนี้เลยนะคะ
เกี่ยวสิ ถ้าเรื่องของเธอมันเกี่ยว เรื่องของฉันก็ต้องเกี่ยวด้วยเหมือนกัน
จะเกี่ยวได้ยังไงอะคะ ก็เรื่องเนี้ยหนูว่าเราควรจะโฟกัสไปที่รางวัลของเด็กไม่ใช่เหรอคะ ไอเรื่องครอบครัวของเด็กเนี่ยหนูว่าเราไม่น่าจะเอามันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องที่ครูนงพูดในครั้งนี้ก็เถอะ แต่ฉันก็ประหลาดใจนะ ที่เธอไม่เห็นด้วย ทั้งๆที่ตลอดมาเนี่ยประเด็นที่เธอกล่าวขึ้นมาอ้างเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเด็กเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออ แต่ แต่ประเด็นของหนูอะมันมีการกระทำของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่คะ
อ้าวเหรอแล้วมันแตกต่างกันยังไงอ่ะไหนลองบอกฉันมาสิ
ต่างสิคะ ก็หนูพูดถึงความกตัญญูของเด็ก หนูก็จำเป็นต้องอธิบายว่าเด็กเขากตัญญูต่อครอบครัวของเขายังไง ไม่เหมือนคุณนงนี่คะที่อยู่ดีๆก็ยกบุญคุณของครอบครัวเด็กขึ้นมาพูดเฉยเลย
อ้าวเหรอ เธออยากให้ฉันเอาความน่าสงสารไปพิจารณาว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับเธอกำลังจะบอกว่าที่ประชาเหมาะสมกับรางวัลนี้มากกว่าอำนาจเนี่ยก็เพราะเขาน่าสงสารกว่าอย่างนี้น่ะเหรอ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้จะบอกว่าเพราะประชาน่าสงสารกว่าประชาเลยเหมาะสมกับรางวัลนี้ แต่หนูมองว่าเด็กที่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดอย่างประชา ดูน่าจะเหมาะสมกับรางวัลนี้มากกว่าเด็กที่มีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วอย่างอำนาจนี่คะ
อ้าวแล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าอำนาจก็เป็นเด็กที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เธอคิดว่าเขาเรียนเก่ง สอบแข่งขันเอาชนะคนอื่นได้เนี่ยเพราะว่าบ้านเขารวยเขาไม่จำเป็นต้องขยันเรียนใช่ไหม
หนูยอมรับค่ะว่าหนูไม่รู้ เพราะหนูไม่เคยสอนอำนาจมาก่อน แต่เอาเป็นว่าหนูมั่นใจของหนูก็แล้วกันค่ะ ว่าประชาจะต้องเป็นเด็กที่ดีกว่าอำนาจอย่างแน่นอน
อืมงั้นฉันขอถามอะไรเธอหน่อย
ค่ะ
เด็กที่ดีในความคิดของเธอเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ
ก็ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง หรือว่ามีหน้ามีตาอะไรหรอกค่ะ ขอแค่เป็นเด็กที่ขยัน ตั้งใจเรียน แล้วก็เป็นคนดีของสังคม แค่นั้นล่ะค่ะ
อืม แล้วเด็กที่ดีที่เธอว่าเนี่ยสมมติว่าเขาเรียนจบออกไปเธอคิดว่าเขาจะทำอาชีพอะไรล่ะถ้าเขาเรียนไม่เก่งเนี่ย
ทำไมรองครูใหญ่พูดอย่างนั้นนะคะ
ฉันก็แค่ลองสมมุติถามเธอดู
หนูว่ามันไม่เกี่ยวอะค่ะ ว่าเขาจบไปแล้วจะทำอาชีพอะไร ต่อให้เขาจบไปแล้วทำอาชีพที่คนอื่นดูถูก แต่แล้วไงอะคะ ถ้าเขาทำอาชีพที่สุจริต ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้เอาเปรียบใคร หนูว่าแค่เนี้ยก็น่าจะพอให้คนอื่นเลิกดูถูกเขาได้แล้วล่ะค่ะ
นี่เธอกำลังหาว่าฉันจะดูถูกอยู่ใช่ไหม ฉันก็แค่สมมุติขึ้นมาเฉยๆ ถามจริงๆเถอะที่เธอพูดที่ดูดีอยู่เนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ย เธอกล้าแต่งงานกับคนขับสามล้อไหมล่ะ
เอาละเอาละผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ทั้งสองคนใจเย็นนะ เดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบเอาเฉพาะแค่รางวัลเด็กเนี่ย เอางี้ผมตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะใช้การโหวตแทนกันก็แล้วกัน ทุกคนโอเคไหม
ก็ดีครับครูใหญ่ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาโต้เถียงกันว่าใครดีกว่าใคร
ตกลงว่าไงครูศินีคุณนรินทร์
ดิฉันยังไงก็ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็เป็นวิธีที่แฟร์ดีค่ะครูใหญ่
อืมงั้นตกลงเรามาใช้การโหวตแทนกันก็แล้วกัน เริ่มโหวตที่ครูศินีก่อนเลยครับ
ค่ะ ดิฉันโหวตให้อำนาจนะคะ ดิฉันยังคงยืนยันว่า อำนาจเป็นเด็กที่เหมาะสม แล้วก็เป็นเด็กที่ดีที่สุดในโรงเรียนนะคะ
อืมครูศินีโหวตให้อำนาจหนึ่งเสียงนะ คุณนงแล้วครับ
ดิฉันก็ขอโหวตให้อำนาจเหมือนกันค่ะ
อืม ก็เป็นอำนาจสองเสียงนะ เอ่อ คุณจรัญแล้วครับว่าไง
ผมนะครับ ผมขอโหวตให้ประชาครับ ด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือ ผมชอบเด็กแบบประชา มากกว่าเด็กแบบอำนาจนะครับ ก็แค่นั้นแหละครับ นะครับ
ก็เป็นอำนาจสองเสียงตามด้วยประชาหนึ่งเสียง
ครับ
ครับคุณนรินทร์แล้วครับว่าไงครับ
หนู ขอโหวตให้ประชาค่ะ หนูยังคงยืนยันว่าประชาเป็นเด็กที่เหมาะสมกับรางวัลนี้มากที่สุดค่ะ
ตกลงก็เป็นตอนนี้คะแนนเป็นสองต่อสองเท่ากัน ครูสมรนะครับ
หนูโหวตให้ประชาเช่นกันค่ะ หนูคิดว่าไม่มีใครเหมาะสมเท่าประชาอีกแล้วค่ะ
คุณใหญ่คะ ดิฉันว่ามันเริ่มจะไม่แฟร์แล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนที่เริ่มโหวตเนี่ยจะใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลนะคะ
แต่รองผู้ใหญ่ครับกติกาต้องเป็นกติกาดิครับ โปรดเคารพการตัดสินใจของพวกผมด้วยนะครับ
อืม ผมก็เห็นด้วยกับคุณจรัญนะ
แต่คุณใหญ่คะ
แต่เราตกลงกันแล้วนะว่าเราจะใช้การโหวตแทน มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เข้าใจนะครูศินี
ค่ะ
งั้นสรุปคะแนนตอนนี้อำนาจกับตลังประชาอยู่สองต่อสามเสียงแล้วนะ โดยเหลือผมแล้วก็
หนูเหรอคะ
ใช่ ผมหมายถึงเธอนั่นแหละ ไหนๆเธอก็อยู่ประชุมมาตั้งแต่ต้นแล้ว ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ผมว่าเธอน่าจะพอรู้อยู่บ้างนะ
แต่ครูใหญ่คะ จูนเขาไม่ใช่ครูประจำนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณนรินทร์เพราะครูจูนเนี่ยเขาอยู่สอนมาตั้งสามเดือนแล้วนะ อะไรเป็นอะไรในโรงเรียนเนี่ยเขาก็น่าจะรู้หมดแล้วล่ะ เอาละถ้าไม่มีใครมีปัญหาอะไรแล้ว ผมขอโหวตบ้างแล้วนะ คืออย่างนี้เคสเนี่ยเป็นเคสที่ ตัดสินใจได้ยากจริงๆ เพราะเด็กทั้งคู่เนี่ยดูเหมาะสมเหมือนกัน และการที่เหมาะสมเหมือนกันเนี่ย ทำให้เราต้องถอยหลังออกมา เพื่อให้มันมองภาพได้กว้างขึ้น ในการมองภาพ เนี่ยเราก็ต้องมองให้มันครอบคลุมทุกอย่าง คุณสมบัติก็สำคัญ การเป็นต้นแบบที่ดีก็สำคัญ และจากการประเมินในการมองภาพของผมเนี่ย ผมก็เห็นว่าอำนาจเนี่ย เหมาะสมกว่าประชา และครูจูนนะครับว่าไงครับ
ค่ะ
เออแต่ก่อนอื่น ครูจูนไม่ต้องสนใจนะว่าผมหรือคนอื่นจะเลือกใคร เอาเป็นว่า ครูจูนตัดสินใจจากความคิดของครูจูนเองก็แล้วกันว่า เด็กคนไหน จะเหมาะสมกับรางวัลเด็กดีนี้ที่สุดสำหรับครูจูน
เออครูใหญ่ครับ ไหนๆคะแนนมันก็ออกมาเสมอกันแล้วอะ แล้วเพื่อไม่ให้ครูจูนเขาหนักใจ ทำไมเราไม่แบ่งรางวัลให้กับเด็กทั้งสองคนไปเลยล่ะครับ
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกคุณจรัญ เพราะผมได้สั่งทำโล่เฉพาะรางวัลนี้ไปอันเดียว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเพิ่มรางวัล อันนี้ไปก็จะดูมันไม่ใช่รางวัลพิเศษใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะตกลงว่าไง เธอคิดได้หรือยังว่าจะเลือกใคร
คือหนู คือหนูเลือก
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจ่ายเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น